รถธรรมดาขบวนที่255 Thon Buri Lang Suan กำลังเข้าสถานี Banpong แล้วครับ มีเยทำขบวนนะฮะ มาช้าอยู่ประมาณ 2 นาทีนะฮะ ก็ตามเวลาแล้วกันนะ เดี๋ยวก็จะมาเจอกัน170ที่สถานี Banpong ครับ 170ออกนครชุมมาแล้ว GA 4530ทำขบวนนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
170ก็กำลังจะเข้าแล้วครับ
ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่255ต้นทางจากสถานี Thon Buri สุดปลายทางสถานี Lang Suan ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองบางมด สถานีโพธาราม สถานีสวนสนุกเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานี Banpong ในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่170ต้นทางจากสถานี Yala สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่1ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1สำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชั้น 3 อัตราพิเศษราคา 20 บาท และ 30 บาท ให้ท่านรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 ต้นทางจากสถานี Yala สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 สถานี Banpong ต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 170 ต้นทางจากสถานี Yala สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ